จุดที่สองที่อยู่ด้านล่างพระทองคำ
หลวงพ่อเงินเหลือครับทุกคน
ท่านบูชาดอกไม้ธูปเทียนกับทางวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ตามกำลัง
กราบขอพรนะครับหลวงพ่อเงินเหลืออายุสี่ร้อยปีครับทุกคน
ศรัทธาของท่าน
เพื่อเหลือกินเหลือใช้ไม่อดไม่อยากในหอพระเงินเหลือครับทุกคน
นำดอกไม้ธูปเทียนที่ท่านบูชา เข้ากราบขอพร
เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับ
หลวงพ่อทองคำ
ทุกคนอยู่ที่วัดพิพัฒน์มงคลจังหวัดสุโขทัยนะครับ
และทุกท่านก็จะได้รับพรรับบารมี
ทุกคน
ธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูอาอย่างทิพย์
สวยงดงามมากเลยครับผม
เรียนเชิญทุกท่าน
หลวงพ่อเงินเหลือนะครับ มาขอพรท่านนะครับทุกคน
ที่หอพระทองคำได้เลยขอเรียนเชิญ
ให้มีกินมีใช้นะครับ ไม่อดไม่อยากนะครับ
ขออนุโมทนาบุญในนามเจ้าภาพ
มีโชคมีชัยด้วยครับผม
ผู้ร่วมบุญถวาย
โอ้
อุปถัมภ์ในการสร้างวัด
งดงามวิจิตรมากเลยครับทุกคน
ที่พักมงคลแห่งนี้
หลวงพ่อนะครับ
ทำต้นนางคุณคุณกับมงคลและครอบครัว
อยู่ที่ พื้นหลังสีทองนะครับทุกคน
จากจังหวัดพิษณุโลก
ตัดกับองค์หลวงพ่อเงินเหลือนะครับทุกคน
ทำบุญถวายอุปถัมภ์ในการสร้างวัดหนึ่งร้อยบาท
สวยงดงามวิจิตรมากเลยครับผม
คุณสำนวย
ที่วัดพิพัฒน์มงคลจังหวัดสุโขทัยนะครับทุกคน
คำพันธ์และครอบครัว ทำบุญถวายอุปถัมภ์ในการสร้างวัด
สาธุด้วยคร
ที่พักมงคลแห่งันี้หนึ่งตารางวาหนึ่งร้อยบาท
บ